สวัสดีครับผมโอ้มัธนิริชูวัฒนประกอบอาชีพธ,รธุธรกิจส่วนตัวจะมีนอนดึกพักผ่อนน้อยเพราะทำงานหนะักเลยต้องดูแลสุขภาพเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมในการลุยงานครับวันนี้ผมเลยจะมาตรวจสุขภาพและดูแลตัวเองกันที่ด t o r ร์สตอรี่คลินิกครับผมคลินิกนี้ขึ้นชื่อและมีชื่อเรื่องการดูแลสุขภาพของเพศชายโดยเฉพาะว่าแตจะมีโปรแกรมอะไรบ้างตามไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้มีอะไรให้ช่วยเอ่ยครับเนื่องจากงานของผมทํางานไม่ค่อยเป็นเวลาครับอาจจะมีนอนน้อยหรือพักผ่อนน้อยบ้างแอ้ทีนี้หลาะเวลาเราสื่นขึ้นมามันก็ไม่ค่อยสดชื่นครับแล้วผมต้องไปเล่นฟิตเนสต่อแล้วมันรู้สึกแบบไม่ค่อยกระปี้กระเป๋ายกน้ําหนักไม่ค่อยได้เต็มร้อยเหมือนเดิมก็เลยจะมาปรึกษาคุณหมอว่าพอจะมีวิธีมีตัวช่วยอะไรที่จะจัดการปัญหาตรงจุดนี้ก็คือจากที่ฟังนะฮะปัญหาของคนที่ออกกําลังกายประจำเนาะแล้วก็ยังพักผ่อนไม่ค่อยพออย่างเงี้ย คือมันจะเหมือนตอนที่เรานอนเป็นช่วงที่ร่างกายเราฟื้นฟูตัวเองแต่ว่ากิจกรรมที่เราออกกาลังกายหนักๆเนี่ยมันต้องใช้ลังงานเยอะแล้วมันเกิดส่วนที่สึกหรอ,อเพราะฉะนั้นมันอาจจะเรียกไม่สมดุลกัน<อ>สิ่งที่ช่วยถ้าสมมติว่าเราปรับพฤติกรรมเราปรับไม่ได้นี่นะอาจจะต้องมาเพิ่มโภชนาการแล้วก็ลดความเครียดด้วยวิธีอื่นแทนทีนี้โภชนาการคนออกกําลังกายประจำเนี่ยอาจจะกินดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราอาจจะมาดูโกวิตามินและแร่ธาตุที่อาจจะเป็นเหมือน ที่เราขาดเนาะอันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาตรวจวิตามินและแร่ธาตุกันนะครับผมก็เดี๋ยวใช้เครื่องนี้เรียกว,ว่าโอลิโกสแกนเนาะมันจะตรวจ่านฝั่งเราเดี๋ยวของมือซ้ายนะครับผมเดี๋ยวงยไงมือเลยครับ,รบมันก็จะยิงแสงไป4จุดที่ฝ่าเน,นี่ยแต่เดี๋ยวเครื่องมันจะคำนวณออกมาตามพลังงานจากฝ่ามือที่มันจะป้อนกลับเข้ามานะมันก็จะวัดเป็นพลังงานแสงก็ ถ้าให้ดาวเนี่ยอาจจะกินอาหารเสริมมาบ้างอยู่แล้วสำหรับซิงค์นะครับสังกะสีเนี่ยถือว่าค่อนข้าง,งเยอะเลย ถ้าสมตมติสำหรับผลตรวจอันนี้เนาะอันนี้เป็นแค่ธาต์ปรับที่ออร่างกายต้องการนะครับบางทีเราก็ได้จัดอาหารอยู่แล้วบางทาง่านยังไปเสริมพวกเขาเรียกว่าวิตามินอาหารเสริมโปรตีนคงอย่้งเขาอาจจะใส่มาบ้างอยู่แล้วครับเนะาะก็อาจจะขอให้ลดนิดนึงตัวอื่นที่อยากให้เสริมที่ง่ายๆเลยเช่นแมกนีเซียมนะครับแมกนีเซียมนี่ก็ช่วยได้เกี่ยวกับระบปบประสาทการทํางานของระบบประสาทเนาะอาจจะทําให้หลับลึกขึ้นดีขึ้นผ่อนคลายขึ้นนะครับ อันนี้เติมได้ไอโอดีนไม่ได้บอกว่าขาดหรือว่าแย่เลยแต่เพียงแต่ว่าถ้าสติเทียบกับคนที่สุขภาพดีเราอาจจะได้รับในปริมาณที่น้อยไปคนีพบในอาหารทะเลเป็นหลักทุกอย่างปลาปลาหมึกกุ้งหอยปู้สาหร่ายล้วนมีไอโอดีนนะครับผลิตภัณฑ์ที่มาจากทะเลหลักๆของแร่ธาตุเนี่ยไม่ใช่ปัญหาอะไรก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับวิตามินอาเนีเยแหละอยากให้เติมน่าจะค่อนข้างเขาเรียกว่า ได้เรไม่ค่อยจะพอเท่าไรสหรับวิตามินกลุ่มตัวไปเลยนะครับวิตามิน B วิตามิน C วิตามิน D อย่างเงี้ยครับคือจริงหรือว่าสูงกว่าค่าเฉลีย่ยสำหรับคนที่หมอก็ตรวจของใครมาหลายท่านสองทั้นก็ไม่ได้ดูแลตัวเองเท่าไรอันนี้ถือว่าดีกว่าหลายหลายรั้งเลยแต่ถ้าถามว่าเออมันมีตัวไหนที่แบบขาดหนัก,หน,กหนักเลยเนี้ยน่าจะเป็นกลุ่มวิตามิน C แล้วก็โคซิด ครับหรือมีเกนั่น,นเองสำหรับสอตัวนี้ก็ช่วยเป็นสารด้านอน,นุรักอิสระเกี่ยวกับการทำงานของระบบปราาะสาทเนาะก็อันนี้อาจจะช่วยให้เราหายเบียดกันได้ ก็สำหรับทั้งหมดทั้งมวลออกก็จะแนะนาเดี๋ยววันนี้เราก็จะปรับสูตรวิตามินสักนิดนึงงั้นเดี๋ยวเราไปทําวิตามินกันเลยสําหรับวันนี้เมนเทลนะครับเราก็จะมีการปรับแอดจัสสูตรนิดหน่อยตัวไหนเกินเราก็เอาออกเนาะตัวไหนที่มันขาดเดี๋ยวรใส่เข้าไปแล้วก็จะมีแอดตัวที่ช่วยในการดีทของสารพิษเข้าไปด้วยนะครับเดี๋ยวไปดิวิตามินกันเลยครับตอนนี้เราก็มอยู่ในห้องดิวิตามินของทางคลินิกเลยนะครับบรรยากาศชิวๆสบายๆมีทีวีให้ดูแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค,ครับเดีย๋ยวไพรวันจะมาให้วิตามินนะคะคตันนี้เป็นสูตรเมนเยวนะคะตันนี้จะช่วยในเรื่องแพทย์ประสิทธิภาพร่างกายของผู้ชายได้แข็งแรงนะคะระยะเวลาการ บาดก็มือเบามากๆเลยนะครับจับทีเดียวก็เจอเส้นเลยปกติเราเคยไปฉีดที่อื่นนะรอนเสียบ1นทีสองทีก็ยังไม่เจอครับนี่มือเบามากเลยนนะคะมีการัวดแสบเส้น,นะะมั้ยคไม่มีแล้วก็วันียวนี้นื่ล้งไี่ยืมนะครรู้สึกยังไงบ้างคะรู้สึกดีครับกระปี้กระเป๋ามากเรู้สึกแบบสดชื่นเมอคืนตื่นขึ้นมาแล้วแบบมันมือหัวนิดนึงนะครับ คนคล้ายๆแห้งเนี่ย<ะ>แต่ว่าพอหลังจากดีิตามินตโตนี้แล้วรู้สึกแบบมันสดชื่นขึ้นมันสว่างสดใสอย่ยครับรู้สึกโอเคมากเลยครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะดูแลตัวเองนะครับสอบถามตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ